สวัสดีค่ะ ขั้นตอนต่อไปในการฉีดยา Puregon คือการรวมยานะคะ ในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะใช้ยาหมดหลอด หรือว่าคุณหมอสั่ง ฉีดไม่ตรงกับโดสที่เรามีในหลอดนะคะ เราจำเป็นต้องรวมยาเพื่อเราจะได้ไม่ต้องจิ้มตัวเองหลายครั้งนะคะ ดังนั้นการรวมยาพยาบาลจะสาธิตให้ดูอย่างนี้ว่า 1 หลอด Puregon มี 400 ยูนิตนะคะ สมมุติว่าเราฉีดไปแล้ว 200 ยูนิตนะคะ แล้วเราต้องการจะย้ายหลอดยานะคะ ไปรวมกันเป็นหลอดเดียวเพื่อฉีดในวันถัดไปนะคะ ขั้นตอนก็คือเราสามารถนำยา Puregon นะคะ ใส่เข้าไป ในหลอดปากกาของเรานะคะ โดยนำหัวเข็มนะคะ หัวเหล็กนะคะ เข้าเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นหลอด 200 ที่เราได้ฉีดไปแล้วนะคะ หมุนกลับเข้าที่เดิมนะคะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ปรับขนาดยานะคะ ให้เท่ากับจำนวนนะคะ ที่เราต้องการเช่น 200 ยูนิตนะคะเหลือ 200 ยูนิตนะคะ เราก็ทำการปรับให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่หัวเข็มใหม่ ย้ำนะคะว่าการย้ายยาให้ใช้หัวเข็มใหม่นะคะ ใส่หัวเข็มใหม่เข้าไปนะคะ คนไข้สามารถที่จะ ใช้ หลอดเดิมหลังจากฉีดเมื่อกี้ได้เลยนะคะ เพียงแต่เปลี่ยนหัวเข็มนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาหัวเข็มออกมานะคะ เรียบร้อย เราก็จะทำการย้ายยาเข้าไปในหลอดถัดไปนะคะ ให้เอาหัวเข็ม หัวของหลอดยาด้านที่เป็นโลหะนะคะ เช็ดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ เช็ดสำลีแอลกอฮอล์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เอาเข็มนะคะ จิ้มเข้าไปตรงๆในหลอดยาใหม่นะคะ และสามารถกดยา 200 ที่เราตั้งไว้นะคะ กดเข้าไปในหลอดใหม่ได้เลยนะคะ จะเห็นว่า ตัวยางในหลอดยานั้นมีการขยับเพิ่มขึ้นนะคะ ยาหลอดใหม่นี้นะคะ ก็จะกลายเป็น 400 ยูนิต บวกกับ 200 ยูนิตนะคะ กลายเป็น 600 ยูนิต ใช้ฉีดในวันถัดไปได้อีกนะคะ เราอาจจะฉีดได้อีก 2 วัน 3 วัน หรือตามขนาดที่คุณหมอกำหนดนะคะ ค่ะ มีข้อสงสัยอะไรสอบถามพยาบาลได้เลยนะคะ ทั้งโทรทั้งไลน์มาได้นะคะ ยินดีให้บริการค่ะ ขอบพระคุณค่ะ